วันนี้พามา ดู เร้าเตอร์ ครับเป็น 4G LTE N300 DWR-M920 เป็นเร้าเตอร์ นี่นะครับเร้าเตอร์ใส่ซิมได้นะครับ เป็นของ D-Link ก็ อยู่ข้างในนะครับ เป็นสีดำ ข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์ มีแจ็ค DC in ก็จะมี สีดำ ข้างหลังก็มี ระบายความร้อน เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ซิมมาสักครู่ ใช้ซิมของ NT Wireless นะครับ รายปี 999 ของ TOT ตัวนี้ใช้ดีนะใช้อยู่หลายซิมแล้ว อันนี้ทำให้ยาก ก็เปลี่ยนยี่ห้อมั่งเปลี่ยนเป็น D-Link มั่ง อันนี้ใช้ D-Link 2ตัวที่แล้วใช้เป็น Tenda อันนี้ราคา 1,378 บาทหรืออะไรประมาณนี้ครับรวมค่าส่งแล้วนะ มีสถานะ ปุ่ม power อันนี้ LAN 3 ช่องนะ อันนี้สถานะ Wi-Fi อันนี้สัญญาณของซิม 1 2 3 ถ้าสัญญาณดีก็ ขึ้นปุ่มนี้อันนี้ LAN ก็เป็นช่องใครช่องมันเสียบแลน1ตัวก็ขึ้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ นี่สัญญาณ Wi-Fi นี่สัญญาณซิม ครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะเดี๋ยวลองมา เสียบซิมใช้งานดู ก็จะมีตัว ใส่ซิมมาให้ด้วยนะก็เป็นนาโนซิมอะไรประมาณนี้แต่ซิม ตัวนี้ ก็ไม่ต้องใช้เขา เสียบได้เลยกลับออกจากนี้นะ เพิ่งลงทะเบียนไปสักครู่นะ นี่นะครับ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะแจ้ง นี่นะครับผลิตภัณฑ์ซื้อใน Shopee ได้ เพจเดียวนะครับที่จะลงทะเบียนเองได้เราไปซื้อ พวก Lazada นี่เผื่อต้องติดต่อ ผู้ขายให้ลงทะเบียนให้นะ นี่นะครับ ก็จะมี เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่หมดวันที่เท่าไหร่กับ1ปี เราไปที่ เว็บนี้นะครับ ครับก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม power ก็ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้นี่แจ็ค DC in อันนี้ต้องใช้เข็มถ้าเราไปตั้งแบบว่าเปลี่ยน ชื่อ Wi-Fi เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ก็แล้วเราจะกลับมาค่าโรงงานก็เอาเข็มจิ้มเข้าไปในรูรีเซ็ตนี่ช่องใส่ซิม แล้วก็จะมีช่องแลน ครับ3ช่อง มีช่องใส่ซิม แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมี ครับนี่นะครับ มีชื่อ มี password 192.168.0.1 เข้าไปเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ power 12 โวลต์ 1 แอมป์ แอดมินแล้วก็ตามด้วย password นี้เราเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เข้าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน อันนี้นะครับ SSD อันนี้ชื่อรหัส Wi-Fi เราก็ไปเปลี่ยนได้คีย์เนี่ย อันนี้เราต้องใช้ครั้งแรกแล้วเราก็เข้ามาตัวนี้ ไปเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนชื่อ ไม่เปลี่ยนก็ได้ ตามนี้นะครับแต่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนชื่อไปแล้ว ลงทะเบียน เสร็จก็มาใส่ซิมกันนะครับ ใส่ช่องนี้ก็มีสัญลักษณ์อยู่เว้าแบบนี้คว่ำลง กดว่ามันเด้งไหมถ้าเด้งแบบนี้ก็กดให้ดังแก๊ก นี่นะครับ กดดังแก๊กล็อกแล้ว เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเสียบอะแดปเตอร์ ครับก็มาเสียบ แหล่งจ่ายไฟเป็นอะแดปเตอร์เป็นแจ็ค DC มาแล้วนะครับก็มาลองวัดดูว่ามัน ไฟที่จ่ายมามันกี่โวลต์ แจ็ค DC in บวกก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะครับ 12.03 โวลต์นะครับ 12.03 โวลต์ มีไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็ เสียบ แล้วก็กด ปุ่ม power ปุ่ม power ติด อันนี้ช่องแลน เอาไปสัญญาณ เอาไป Wi-Fi เอาสัญญาณว่าถ้าสัญญาณเต็มมันจะไม่1 2 3นี่สายแลนเรายังไม่ได้เสียบ ไฟ Wi-Fi ขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น5มาแล้วนะครับโอ้สัญญาณเต็ม สัญญาณเต็มขึ้น ที่ขีดนี้ ครับก็จะเห็นได้ว่าไฟสถานะ ขึ้น ไฟ power ไฟ Wi-Fi ไฟสัญญาณอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับสัญญาณที่เราตั้งไว้ ก็น่าจะ เดี๋ยวลองต่อเน็ตดูนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วนะครับเป็นชื่อนี้นะครับ ทองสุขสนามคี85เปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป แล้วก็ เติมรหัสผ่านใหม่ ครับเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเหมือนกัน ครับเชื่อมต่อ สำเร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ ได้แล้วนะครับซิมที่ลงทะเบียนไปสักครู่กับ เราเตอร์ D-Link ใส่ซิม ตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับไม่ต้องไปตั้งค่า APN ซิมอะไรก็ใส่ได้เลยเนี่ยขนาดซิม TOT ยังใส่ได้เลย ก็ ราคาก็1,300กว่าไม่ถึง 1,400 นะ 1,370-80 บาทประมาณนี้รวมค่าส่ง ก็ถือว่าใช้ดีนะ ต่อตั้งค่าอะไรก็ง่าย การแนะนำนะครับราคาถูกกว่าเทนด้า ใช้เทนด้ามา2ตัวแล้วลองมาเป็น D-Link มั่ง เห็นคนซื้อเยอะนะคนใช้เยอะเลย มีเสา4เสาเลยนะจะถอดไม่ได้แต่ของเทนด้าเขาถอดได้ครับประมาณนี้เป็นของ อันนี้ประกัน3ปีประกัน3ปีเทนด้าประกัน5ปี ก็ไม่รู้นะคน ซื้อไปให้น้าหลานซื้อให้น้าก็น้าก็อายุ85แล้วอะประกัน3ปี ก็น่าจะประมาณนั้นละมั้ง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเห็นเพื่อน สมาชิกรีวิวไว้ใน Shopee ก็ คนใช้เยอะก็ น่าจะเป็นของดีเลยบอกต่อ ครับลองมา test speed ดูนะครับ ช่วงบ่าย บ่าย 2 โมง TOT 999 999 รายปีนะครับ ไม่ลด speed ชึบ17 เป็นบางช่วงนะครับบางช่วงก็วิ่ง 20-30 เหมือนกันนะบางช่วงก็ 6 7 8 9 10 แล้วแต่นี่ได้17ครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะเล่น YouTube เล่นเฟซ เอาไปให้คนแก่ใช้นะครับมาเติมรายเดือนไม่ไหว ไม่มีภาระไม่มีพันธะนะครับ เดี๋ยวลองเสียบสายแลนดู ครับนี่นะครับสัญลักษณ์ของแลนช่องที่2นะผมเสียบไปในช่องที่2นะ ขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลองมาเทส เสียบสายแลนไว้ได้เท่าไหร่ เท่าเมื่อกี้นี้ไหมชึบ สายแลนได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากันนะครับเพราะว่ามันใกล้เนาะ 17.6 ประมาณนี้นะครับ 192.168.0.1 เข้ามาก็จะมาเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ก็เข้าไปที่ Wi-Fi ครับ นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะ นี่นะครับ SSID ครับ แล้วก็ ลบชื่อเก่าออกที่เขา พิมพ์มาใต้ เราเตอร์นะครับที่มีบอกอยู่เราก็ตั้งชื่อของเราไป แล้วก็มา save apply ตรงนี้ รอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่า APN อะไรทั้งนั้นนะ ก็ง่ายดี ถ้าจะไปเปลี่ยนรหัส ผ่านเข้าตัวนี้นะครับ Security นี่ปุ๊บ เราก็มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนคีย์ใหม่ เปลี่ยนรหัสใหม่ แล้วก็ save ตัวนี้ ครับ ก็ไม่ยากนะครับ เสียบสายแลนหรือจะเข้าด้วยมือถือก็ได้ 192.168.0.1 แล้วก็มาตั้งค่าที่ Wi-Fi ตั้งเปลี่ยนชื่ออันนี้ ตั้งเปลี่ยนรหัสผ่านครับ นี่นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม คงจะใช้ดีนะ D-Link มีสายแลนมี CT LTE N300 นะครับของ D-Link M920 ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม